ต่อให้คุณกินทุกอย่างดีเลี่ยงของที่ไม่ดี แต่ถ้าคุณมี mindset ที่ผิดมันคือพังตั้งแต่แรกเลยนะคะ อย่างที่เราคุยกันในวันนี้ค่ะ หากเราตะบะแตกตอนที่เราเป็นประจำเดือน สิ่งที่พัชจะแนะนำก็คือ หลังจากที่เราได้รู้แล้วนะคะว่าเราควรจะกินอะไร คราวนี้ก็มาถึงสิ่งที่ไม่ควรจะกินบ้างนะคะ สิ่งที่ไม่ควรจะกินเนี่ยพัชต้องบอกก่อนเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรกินมากอยู่แล้วในช่วงที่เราไม่เป็นประจำเดือนนะคะ แต่ว่าตอนที่เราเป็นประจำเดือนเนี่ยร่างกายเราจะยิ่งเซนซิทีฟนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเลี่ยงของพวกนี้ได้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งค่ะโซเดียมที่มากจนเกินไปนะคะ ดอกจันว่าโซเดียมที่มากจนเกินไป ไม่ได้หมายความว่าคุณห้ามกินโซเดียมนะคะ เพราะว่าโซเดียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุนะคะ เป็นธาตุที่ร่างกายของเราต้องการ และเป็นสิ่งที่สำคัญ มีส่วนช่วยในเรื่องของสมดุลร่างกายหลากหลายมาก แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ มันเป็นเพราะว่าการที่เรามีความสามารถในการเข้าถึงโซเดียมได้ง่ายในปัจจุบันเนี่ย โอกาสที่เราจะได้รับมันมากเนี่ยนะคะ มันก็เลยมีโอกาสง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยหากคุณไม่ระมัดระวังนะคะ แล้วคุณกินมากเกินไป โดยเฉพาะช่วงที่คุณเป็นประจำเดือนแล้วคุณมีอาการอยากอาหารอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะมีโอกาสได้รับปริมาณโซเดียมที่มากจนเกินไปนะคะ ไอปริมาณโซเดียมที่มากจนเกินไป ก็เป็นสาเหตุทำให้สมดุลเกลือแร่ในร่างกายของคุณเนี่ยนะคะ ไม่เป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นเนาะ ก็จะทำให้คุณอุ้มน้ำมากขึ้นตัวบวมมากขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ระมัดระวังการรับประทานโซเดียมหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าห้ามกินนะ แต่ว่าต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม อย่างที่สองก็คือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเนี่ยโดยปกติแล้วนะคะ ตอนที่เราลดน้ำหนักเราก็ไม่ควรจะกินมากอยู่แล้วเนาะ แล้วยิ่งเรามีประจำเดือนนะคะ แน่นอนว่าร่างกายเราเนี่ยมันอยากกินมาก มันอยากหวานนะคะ แต่รู้ไหมว่าการทานน้ำตาลเข้าไปนะคะ มันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกหิวมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันสวิง ซึ่งทุกคนคะ อีจุดนี้แหละ พอคุณยิ่งกิน คุณยิ่งอยากกิน มันหยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้สุดท้ายอะไรคะ กินเยอะขึ้นจนในที่สุดแคลเกินก็เป็นสาเหตุของไขมันสะสมในช่วงที่เราเป็นประจำเดือนได้ อาหารประเภทที่ 3 ที่เราควรจะเลี่ยงกันนะคะ ก็คืออาหารประเภทแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าพวกเหล้าเบียร์อะไรต่างๆเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องมีประจำเดือนก็ควรที่จะกินในปริมาณที่มันเหมาะสมนะคะ แต่หากคุณยิ่งกินในปริมาณที่มากตอนที่คุณมีประจำเดือนเนี่ยไออาการปัญหาต่างๆ มันจะยิ่งเห็นมันจะยิ่งเด่นชัดขึ้นนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ แอลกอฮอล์เองก็มีแคลอรี่เหมือนกันนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยให้แคลอรี่มากกว่าพวกคาร์โบไฮเดรตหรือว่าโปรตีนอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ย ไม่แปลกที่ว่าสมมติถ้าเรากินเยอะนะคะ เราจะอ้วนขึ้นบวมขึ้นนะคะ อย่างที่พัดได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันให้ผลลัพธ์เป็นลูกโซ่ มันเข้าไปทำอะไรบางอย่างกับร่างกายเราทำให้กระบวนการลดไขมันของเราเป็นไปได้ช้าลงเป็นไปได้ยากขึ้นนะคะ รวมไปถึงมันลูกโซ่อีก มันต้องกระทบกับการนอนอยู่แล้ว การที่เรานอนไม่ดีนอนไม่พอเนี่ยมันก็มีผลต่อการลดไขมัน และยิ่งตอนที่เราเป็นประจำเดือนนะหากคุณนอนไม่พอเนี่ยคือชีวิตแบบอย่างบงอะดังนั้นนะคะ แอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่เราควรจะเลี่ยง อาหารประเภทที่ 4 ค่ะที่เราควรจะเลี่ยงนะคะ ก็คืออาหารประเภทเนื้อแดงค่ะทุกคน เมื่อกี้พัดพูดนะคะ ว่าเราควรจะทานโปรตีนให้เยอะขึ้น แต่ว่าโปรตีนที่พัดพูดไปจะสังเกตว่ามาจากพวก white meat นะคะ แต่ถ้าเป็น red meat เนาะ red meat เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ มันมีสารตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าโพสตาแกลนดินนะคะ ไอสารตัวนี้เนี่ย มันจริงๆแล้วมันก็มีอยู่ในร่างกายของเรานะคะมันถูกสังเคราะห์ขึ้นมาอยู่แล้วนะคะตัวนี้มันจะไปกระตุ้นนะคะทำให้เกิดการบีบรัดของมดลูกนะคะดังนั้นเนี่ยหากเราทานมันมากจนเกินไปแล้วมันมีสารนี้มากจนเกินไปเนี่ยก็เป็นสาเหตุของการที่เราปวดท้องนะคะแน่นอนว่าพอเราปวดท้องแล้วเนี่ยมันก็เป็นลูกโซ่อะทุกคนปวดท้องแบบรู้สึกแย่กับตัวเองออกกำลังกายไม่ได้นะคะกินกินได้อย่างเดียวนะคะกินกินนอนนอนออกกำลังกายไม่ได้ขยับตัวได้น้อยนะคะ ก็เป็นสาเหตุของความอ้วนนะคะในช่วงที่มีประจำเดือนได้อาหารประเภทต่อไปนะคะก็คืออาหารที่มีรสจัดค่ะอาหารที่มีรสจัดเนี่ยอย่างที่บอกนะคะรสจัดในที่นี้มันก็มีหลายแบบเนาะมีเค็มมีหวานมีเผ็ดนะคะอาหารที่รสจัดมากๆเนี่ยมันก็จะมี mix กันนะคะเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วนะคะว่าเราไม่ควรจะกินเกลือมากเกินไปน้ำตาลมากเกินไปนะรวมไปถึงของเผ็ดของจัดมากเกินไปนะคะเพราะว่าเอาจริงๆนะตอนที่เราเป็นประจำเดือนเราก็ปวดท้องอยู่แล้วแล้วถ้าสมมติว่าเราต้องมามวนท้องต้องรู้สึกแบบไม่ดีกับเรื่องของกระเพาะของเราอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ร่างกายเรายิ่งแย่นะคะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนนะคะอาหารประเภทต่อไปค่ะก็คืออาหารประเภทคาเฟอีนนะคะไม่ว่าจะเป็นชากาแฟพวกนี้ค่ะเราสามารถทานได้นะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องลดปริมาณพวกคาเฟอีนจากระดับปกติที่เราทานตอนที่เราไม่เป็นประจำเดือนแค่ลดระดับลงมาหน่อยนะคะเนื่องจากว่าคาเฟอีนเนี่ยจริงๆมันมีหลายเอฟเฟกต์นะคะอย่างที่พัดเคยพูดไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้เนาะว่าจริงๆแล้วคาเฟอีนเนี่ยมันมีทั้งมุมที่ดีนะคะมุมที่ช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญมุมที่ช่วยกระตุ้นร่างกายทำให้ตื่นตัวแต่ว่ามันก็มีมุมที่ถ้าเราได้รับมากจนเกินไปนะคะมันก็จะส่งผลเสียกับร่างกายของเราพัดพูดเสมอว่าคาเฟอีนมีเอฟเฟกต์นะคะยิ่งโดยเฉพาะช่วงที่เราบอบบางอ่อนแออย่างช่วงที่เป็นประจำเดือนเนี่ยดังนั้นใครที่ติดคาเฟอีนนะคะคุณควรจะกินคาเฟอีนให้มันน้อยลงตอนที่คุณมีประจำเดือนค่ะอาหารประเภทสุดท้ายนะคะก็คืออาหารที่คุณแพ้อยู่แล้วคือจริงๆนะทุกคนถ้าทุกคนสังเกตตัวเองนะคะเป็นทักษะที่พัดอยากให้ทุกคนมีมากๆเลยก็คือสังเกตว่าเราไม่ถูกกับอาหารประเภทอะไรนะคะอย่างพัดอย่างเงี้ยพัดเป็นคนที่ถ้าพัดกินป๊อปคอร์นมากเกินไปพัดจะปวดท้องนะคะหรือว่าถ้าพัดกินเนื้อสัตว์ที่แบบเป็นเนื้อสัตว์ที่แบบมันเคี้ยวยากเนี่ยพัดจะปวดท้องนะคะรวมไปถึงเวย์บางประเภทบางยี่ห้อนะคะที่พัดไม่สามารถทานได้พัดก็จะยิ่งไม่ทานใหญ่แล้วก็ยิ่งระมัดระวังนะคะในตอนที่เป็นประจำเดือนเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราท้องอืดท้องป่องรู้สึกไม่สบายตัวประกอบกับต้องปวดท้องเมนอยู่แล้วโอ้โหมันจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะคะดังนั้นเนี่ยในช่วงที่เราไม่เป็นประจำเดือนเราก็สังเกตตัวเองไว้เลยว่าเราไม่ควรกินอะไรเราไม่ถูกกับอาหารประเภทไหนแล้วตอนที่เราเป็นประจำเดือนนะคะเราก็เลี่ยงมันซะเพราะว่ายิ่งถ้าไปกินมันอ่ะมันจะมีเอฟเฟกต์มากอย่างที่พัดได้อธิบายไปแล้วหลังจากที่เรานะคะได้รู้แล้วว่าเราควรกินอะไรและเราไม่ควรกินอะไรนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะมีมากๆเลยก็คือเรื่องของ mindset ที่ถูกต้องเกี่ยวกับร่างกายของเราเองนะคะต่อให้คุณกินทุกอย่างดีเลี่ยงของที่ไม่ดีแต่ถ้าคุณมี mindset ที่ผิดมันคือพังตั้งแต่แรกเลยนะคะการที่คุณเครียดมากเกินไปการที่คุณไม่เข้าใจร่างกายการที่คุณแบบพยายามที่จะฝืนตัวเองตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้คุณนะคะเดินทางผิดอยู่ตลอดและมันก็จะกลายเป็นการลดน้ำหนักวนลูปสิ่งแรกค่ะคุณต้องเข้าใจกันว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้และถ้าคุณอ้วนได้คุณก็ผอมได้เช่นเดียวกันค่ะหากคุณผอมได้มันก็มีวันที่คุณบวมขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยเราทำดีที่สุดนะคะเพื่อให้ มันเกิดเวอร์ชันที่ดีที่สุดกับเราไม่ใช่ทำดีที่สุดเพื่อให้เกิด perfect มันไม่มีคำว่า perfect ค่ะไม่มีใครดี 100% ไม่ได้มีเรื่องไหนที่ไม่มีปัญหาเลยนะคะชีวิตเราทุกคนมีปัญหากันหมดนะคะดังนั้นเนี่ยมองมันเป็นเรื่องธรรมชาติอย่ากดดันตัวเองค่ะเพราะว่าการกดดันตัวเองไม่ช่วยอะไรแต่หากเรามองอีกมุมนึงเราสามารถใช้ปัญหามาเป็นแรงใจว่าเฮ้ยถ้าเราทำแบบนี้มันจะช่วยได้มันจะยิ่งทำให้เราอยากทำมากยิ่งขึ้นอย่างที่เราคุยกันในวันนี้ค่ะหากเราตะบะแตกตอนที่เราเป็นประจำเดือนสิ่งที่พัชจะแนะนำก็คือไม่เป็นไรคือถ้าเราตะบะแตกไปแล้วช่างมันเพราะเราไม่สามารถที่จะคายสิ่งที่เรากินไปแล้วออกมาได้เราก็ไม่ได้แนะนำให้ใครล้วงคอหรือว่าอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นการคิดวนเวียนซ้ำไปซ้ำมาในหัวว่าไม่น่ากินเลยว่ะไม่น่าอย่างนั้นไม่น่าอย่างนี้มันมีแต่ทำให้เรารู้สึกเสียใจรู้สึกแย่กับตัวเองรู้สึกเครียดพอเครียดแล้วเป็นไงคะเครียดแล้วก็ยิ่งกินยิ่งกินก็ยิ่งเครียดแล้วก็เครียดแล้วก็กินแล้วก็วนลูปไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะซึ่งมันจะไม่จบไม่สิ้นดังนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่ตะบะแตกไปแล้วทำพลาดไปแล้วสะบัดหัวตัวเองค่ะแรงๆแล้วก็บอกว่าช่างมันฉันจะเอาใหม่นะคะเพราะหากคุณกินไปแล้ววันต่อมาคุณทำดีมันก็จะถัวกันหักล้างกันยิ่งคุณกลับตัวเข้ามาอยู่ในแทร็กได้เร็วเท่าไหร่นะคะผลของความตะบะแตกมันก็จะยิ่งมีผลน้อยแล้วมันก็จะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่หากคุณพอเครียดปุ๊บไม่มีกำลังใจในการจะทำก็ยิ่งกินอีกยิ่งกินก็ยิ่งเครียดเห็นไหมคะว่ามันจะวนลูปไปอยู่อย่างนั้นแหละดังนั้น mindset ที่ถูกต้องวิธีการคิดที่ถูกต้องการให้กำลังใจตัวเองการให้อภัยตัวเองการเดินต่อไปข้างหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากแทบจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการลดน้ำหนักหรือการลดไขมันเลยก็ว่าได้นะคะเพราะหากคุณไม่มีตรงนี้เนี่ยโอกาสที่คุณจะสำเร็จเป็นสิ่งที่ยากมากๆสำหรับใครนะคะที่สนใจจะศึกษาแบบจริงจังนะคะอยากที่จะรู้ว่าต้องกินอะไรตอนไหนยังไงช่วงไหนนะคะอะไรควรกินอะไรไม่ควรกินมีตัวอย่างมาให้ดูพร้อมทั้งตารางออกกำลังกายหลายคนถามพันเข้ามาเยอะมากว่าสรุปแล้วเป็นประจำเดือนออกกำลังกายได้ไหมแล้วถ้าออกได้ออกแบบไหนหนังสือเล่มนี้มีคำตอบแล้วค่ะกับ อีบุ๊กนะคะเล่มที่พัดเขียนเป็นเรื่องกับประจำเดือนทั้งหมดพัดบอกเลยว่าเล่มนี้พัดว่ามันคุ้มมากๆเลยเล่มนี้นะคะ300 บาทแต่ว่าคุณสามารถใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่วันนี้วันที่คุณมีประจำเดือนอยู่จนไปถึงวันสุดท้ายวันที่คุณแบบหมดประจำเดือนไปแล้วหมดวัยไปแล้วนะคะเนี่ยเห็นปะระยะเวลาของความรู้มันยาวนานมากๆนะคะและที่สำคัญก็คือคุณต้องเจอเรื่องเหล่านี้ทุกเดือนซ้ำไปซ้ำมาถ้าคุณไม่แก้แต่ตอนนี้มันก็จะเป็นปัญหาทับไปทับถมนู่นนี่นั่นแล้วก็สร้างความลำบากใจให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะดังนั้นนะคะถ้าสนใจ solution แบบง่ายๆอ่านปุ๊บเข้าใจเลยนะคะมีตัวอย่างอะไรให้เรียบร้อยก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางแฟนเพจแล้วก็ทาง LINE แอดได้เลยนะคะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนพัดเชื่อว่าพอทุกคนดูคลิปนี้จบนะคะจะต้องได้สาระความรู้ไปเยอะมากและสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีเรื่องที่พัดพูดนะคะหากคุณสามารถทำตามได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ช่วงตอนที่คุณมีประจำเดือนหรอกแต่ว่าจริงๆแล้วทั้งเดือนของคุณเนี่ยมันก็จะแบบมีความสุขมากขึ้นสุขภาพภาพรวมของคุณมันก็จะดีนะคะถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ Subscribe ช่องนี้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบาย